จะบอกว่าพี่ส้มอ่ะ ไม่ได้กรี๊ดแบบอ้าอะไรนะพี่ส้มแบบโฮ้ยเยี่ยโอ้ยอย่างนี้เลยนะ นี่คือเรื่องจริงนะแบบว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยตกใจหมดเลย
<laughs>
ขอให้เป็นคำว่าคำรามเถอะค่ะ
เออใช่น่าจะใช่แหละแบบอังกอร์
อังกอร์เลยเหรอ
เป็นคุณยายวอก็ได้ค่ะ
วออะไรวรนุช
เอ้ยแปลก
เฮ้ย
ๆอันนี้ด้านไหนวะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยนัทเล่นไม่เป็นอ่ะต้องทำอะไรอ่ะเนี่ยลดเสียงก่อนนะ
เฮ้ย โห <laughs> มีคนโลกว่ะ
มัน reset เสียงเหรอ
นัทกลัว
ไฟฉายกูอยู่
เสียงดัง
เอาจริงด่านนี้แม่งคือดูสภาพดิไม่อยากเดินไปข้างหน้าเลยพี่ส้มระวังนะ
ใส่ ไฟฉาย ไฟฉายกูอยู่ใส่โอ้โอ
ไม่ไฟฉายไฟฉายมี
แต่กูก็ลืมมิวเสียงด้วยนะประเด็นนะ
มีน้ำอัลมอนด์มีน้ำลิง
เสียงจริงของพี่ส้มก่อนผ่าตัดกล่องเสียงเหรอเนี่ยไม่รู้ <laughs> แนทไม่รู้
<laughs> อะไรนะ
เออมีคนดอยช็อกโกแลตบาร์ไปหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวนะเราจะหลบไฟปีศาจยังไงอ่ะเอาจริง
ไม่รู้ไม่รู้ดอยหมด
ไม่รู้ แล้วตอนนี้เรามีอะไรดีปีศาจบ้างปีศาจคืออะไรก่อน
เออ
ผีหน้าแดง
มีเพลง
อุ๊ยอุ๊ยตัน
ผีนะพี่ส้มรอบนี้ผีเลยนะ
รอโอ้พี่แนท
ไม่รู้นั่นไปด้วย เอ๊ะ
ขอบคุณ follow ค่ะเออ
เออ อะไร <laughs> อะไรคะ
อะไรอะไรอะไร
ขอบคุณครับเอาล่ะทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Backroom นะ ไม่น่าเชื่อว่า เพียงแค่เซนโซไดเดินเข้ามาดุกดิกดุกดิกนั้น
ตึกสะเทือนเลยทีเดียว
คุณ
ตึก
คุณโมจิมินีขอบคุณ follow นะคะ
เกมอะไรนี่คือเกม The Backroom ครับ
พี่มันพี่มันน่ากลัวมากเลยอะพี่
ข้ามแมปนี้ได้ปะเอาจริง
ทำไม่ได้
เดี๋ยวเอหายไปไหน
อยู่นี่ไง
เจอประตูเจอประตูเจอน้ำ
อืม
อ๋ออ๋อมุดมุดอยู่
อัลมอนด์ แล้วเพลงอย่างน่ากลัวเลยเพลงอย่างมิวมีน้ำอัลมอนด์ทางซ้ายนะ
เสียงอะไรอะ
เพลงอย่างน่ากลัว
อะไรอะเสียงฟ้าผ่าเปี้ยงหรือเปล่า เอาตัวออกจากหน้าจอให้ไกลที่สุดตอนนี้นะจังหวะนี้
อุ้ย
เออพี่นัทยายายา
อ่าผิดเกมด้วย
แห่กินปากไม่ใช่เรื่องตลก
ผีฟัดโมผีฟัดโม
เฮ้ยอะไรอะ
เออ
เสียงอะไร
เอ
What
อ
จีจีตู้ไฟช็อตเหรอ
ฟันไลท์ดอนเวิร์กพาเทีย
เสียง
อ๋อ
เขาบอกว่าไฟฉายไม่ทำงานตั้งแต่ตรงนี้
อ้าวเชี่ยละ
ฮะ อ้า
เดี๋ยวนะ เอา main hand มาก่อนเลยแล้วก็เอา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 โอโอเค
อ๋อคือต้องใส่แทนใช่ไหม
คือ เฮ้ยอะไรติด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 
โอ้โห
อ๋อ
ต่อไปเจ้ต้องใช้ตัวนี้ใช่ไหม
โอเคเป็นเป็นไรนะสแกน อุ้ยผีข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยเอ้ยแดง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 อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
มีแดงด้วยนะ
แล้วมันเข้ามา
อะไรอะ แล้วเจ๊จะต้องทำตัวยังไงวะ
แล้วมันเดินเข้ามา แต๋วไป
ต้องหลบปะ
ฮะอีแต๋วไหน
มึงอะ
เฮ้ยฉายได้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 ข้างหน้าข้างหน้า
อะไรแดงๆอะไรแดงๆเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
กดกดคลิกซ้ายฉายได้
นี้ อ๋อแมปนี้
แมปอวกาศอะดิ
มันเหมือนต้องเลือกเป็นสีปะหรือว่าอะไรวะสักอย่างเนี่ยแหละ
แต่ละคนมีสีต่างกันปะกดคลิกซ้ายจะฉายเป็นสี
ของน้องสีเหลือง
ตรงนั้นสีฟ้า
ของนี่สีแดง
ฮะของของ
เอาเอาขวามานะ
แล้วของเขา
อันนี้น่าจะต้องหาทางออก
ของเขาสีอะไรอ่ะ ของเขาสีอะไรอ่ะ
ลองคลิกซ้ายดูดิ
เหมือนจะต้องหาทางออก
กดคลิกซ้ายจะฉายเป็นแสง ทุกคนอยู่ไหนกันอะ เอาอยู่ไหนกันแล้วเอา
เนี่ย ดุกดิกดุกดิกตามใครไม่รู้อะ
เอาอยู่ไหนกัน
ระแวงว่ะทุกคนอยู่เป็นเพื่อนกันนะ
เฮ้ยนายคุณ
อันนี้ตัน
ตันเนาะตันตันตันต้องถอยไป
ฝั่งฝั่งนี้ตัน
ต้องถอย
ฮะ
แล้ว
ต้องถอยต้องถอย
แล้วไอ้ในเรดาร์มันจะเป็นยังโอ้โหคือเอาจริงๆรอบตัวมันก็สวยแหละแต่
แต่แต่ผีอะอยู่ทางขวานะ
เออแต่ผีอันนั้นไม่รู้คือตัวอะไร
เฮ้ย
คือ
เฮ้ย
จี้แต๋วรู้สึกกลัวมากเลยค่ะตอนนี้ จี้รู้สึกลิ้นแข็งหมกแล้วเจ้พุ่งไม่ไล่แล้ว อีแพนเค้ก
เดี๋ยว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 ผีมันกำลังจะเดินผ่านไปผีมันกำลังจะเดินผ่านไปออกขวาไหม
ออกซ้ายไหมออกซ้ายไหม ออกออกซ้ายไป
แล้วดูตรงไหนผีดูยังไง
เนี่ยแดงพี่แนทแดงๆเห็นในด้าปะ
ไม่เห็นไม่มีตรงไหนไม่ขึ้น
ฮะ
ไม่ขึ้นจริงหรือต้องใกล้กว่านั้น
ฝั่งนี้ตัน
ตันตัน
คือยังไงเราห้ามเปิดไฟเหรอ
เออก็ต้องไปตรงๆอ่ะ
เปิดได้แต่ว่ามันจะมีถ่ายผีอะต้องไปทางนี้
มันใช้ไฟไม่ได้
อ๋อคือ เราดูเรดาร์ดีกว่าปลอดภัยกว่า
ใกล้มากเนอะใกล้จัดเลย
เฮ้ยเหี้ย
อะไร who building coming come
ได้ยินเสียง เลยอ่ะ
อ๋อ sneak ได้ sneak ได้
อ๊บ อะไรอะ อะไรอะไรมันเดินตัดหน้านั่นไปเมื่อกี้เดี๋ยว
sneak ได้ก็คือ ผีเพียดอุ้ยผีโอ้โหผีเป็นตัวเลย
ยังไง
จริงเหรอ
sneak ได้ sneak ได้
อ๋ออ๋อตัวนี้ห้ามเปิดไฟสินะ
ใช่อยู่นิ่งๆได้
ยังไงเราจะไปต่อไหม
เออยังไงเราจะเปลี่ยน
กูก็ว่าแล้วทำไม
เดินไปแล้วค่ะ
เกมไหม
กูก็ว่าแล้วทำไมกูเดินไปไหนไม่ได้
แล้วทำไม
คนหนึ่งก็ตันหน้าคนหนึ่งก็ตันหลัง
ย้อนกลับนะผีไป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 นะ
มันมันมามันมามา
ไหนเอาจริงนะนั้นไม่เห็นเรดาร์สีแดงนะใช้เรดาร์ไม่ได้
ไอ้ ย้อนย้อนย้อนอีดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปคนนั้นอ่ะ
เดิน
ผีย้อนผีย้อน
ผีมันเดินย้อนกลับมาผีมันเดินย้อนกลับมา
เดี๋ยว
ย้อนแล้ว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 ย้อนอีก เดินวนอยู่นั่นแหละ
ผีมันพัทโทรอะ
เดินวนอะไรนักหนา
อ๋อ
อย่าบังสิขา
นั้นไม่เห็นตัวแดงๆในเรดาร์ช่วยด้วย
เดินกลับนะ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  อีผีนี่
เฮ้ยตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีม่วงละ เราต้องเงียบเราต้องไม่มีแสงถูกปะ
ก็เออถ้ากดแสงมันมีเสียงใช่ไหม โอ้ยไกลมาก
ห้องนี้ตันอ่ะ
โอเคงั้นเรา ต้องไปข้างหน้านะ
น่ากลัวจุง เอาจริงนะนั้นไม่เห็นใครเลยนะพยายามเดาว่า ไอ้ที่เคลื่อนไหวอยู่ข้างหน้านั้นคือคนหรือเปล่า
อุ้ยมันมาวันมา
ไหนไหนไหน
เนี่ยทางขวาเขานะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยโดนมาเนี่ยโดนมาเนี่ย
ยาค่ะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเฮ้ยมันมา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 
ไหนวะได้เห็นแต่คนอยู่ข้างหน้านะคนหนึ่งอะ
ทางขวาพี่เน็ตเดินเดินเดินไปแล้ว เฮ้ยโดนมาเนี่ย
เอ้ย โอเคได้ยินเสียง มีใครโดนปะน่ะ
ไม่มีไม่มีไปต่อไปต่อ
ผีเดินย้อนผีเดินย้อน
ไม่เห็นอะไรเลยจริงๆ อุ้ย โอ้
อุ้ย
โอ้ยมีคนแจ็คพอตเรียบร้อย
อุ้ย มีคนโดนว่ะ
ยังยังยัง
อ๋อโอเค
ยังไม่โดนยังไม่โดน
เสียงดังมาก
ตันเหรอ เฮ้ย ด่านที่อะไรเนี่ย <laughs> ไปด้วย
เฮ้ย ชิบหายแล้วไอ้พลาดพลาดแล้ว อุ้ยน่ากลัวจัด โอ้ยโอ้ย มันใกล้มากทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วแล้วทำไมสตรีมเมอร์เงียบกันหมดเลยเดี๋ยวนะ
ไม่ตอนเนี้ยกลัวตัวเองทำเสียงดัง
กูลุ้นค่ะ
อุ้ยอะไรข้างหน้าโอ้โหขาโคตรยาวเลย Slender เหมือนกันนะเราน่ะ
อุ้ย ผีออกกำลังกายเหรอผีกินน้อยปะเนี่ยเราเราไปกินข้าวบ้างนะ
<laughs> อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครอยู่หน้านั้นวะ
เขามั้ง
อยู่ไฟแดงแดงอ่ะเห็นแดงปะ
เฮ้ยมันเดินมาสามรอบไปเลย
ผมใส่อะไรตรงนี้เนี่ย ฮะ
มันเดินอยู่อยู่ด้านนี้เลยอะ
อุ้ย มีทางแยกอะเอาไงดี
จะบอกนะคะ
เดี๋ยวยังเดินกลับมาอีกเหรออ๋อยัง
อะไร
มันเป็นวงกลมอะ
แล้ว
ต้องหาห้องอ่ะ
เออเราต้องหายังไงอะทางออกอะ
ก็น่าต้องยิงไปเรื่อยๆว่าจะทางออกมั้ง
อืมใช่ใช่อย่างน้อยมีคนนึงออกเราก็ผ่านเลย โอ้ยด่านเป็นด่านน่ากลัวโคตร
คือมันสวยนะแต่มันทำไมมันน่ากลัวเนาะ
ก็ก็พอบีพี
<laughs> โอเค
<laughs>
ใช่ใช่เกมนี้มีผีใช่ <laughs> พี่ส้ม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 
มาไงพี่แนทพี่แนทห้องนี้ตันห้องนี้ตันห้องนี้ตัน
พี่ส้ม นั่นนั่นไม่ได้อยู่กับใครเลยนะนัดแยกตัวมาคนเดียวแล้วนะตอนเนี้ย
อันนี้อยู่กับใครอะใครเดินไปกันนะใครเดินใครเดินอ๋อฮะ
โอ้ยเหี้ย
ใครเดินมาห้องแดงอะ
พี่แนทเลว
อะไร
มึงกด soundboard ทำบ้าเลย กูกำลังลุ้นอยู่เลย
<laughs>
เฉลยเลย
เฮ้ยอย่างเงียบกันดี
มันอยู่ใกล้มากเลยมันอยู่ตรงหน้านี้แล้วเดินมาแล้ว
เฮ้ยของแนททางวนว่ะ เอาจริงผีไม่ได้อยู่ใกล้แนทเลย แล้วก็เรดาร์เสือกพังด้วย
เฮ้ยมันเดินไปแล้วนะ
โอ้ ปกติเกมนี้เราเล่นกันแบบชิวๆนะทำไมรอบนี้คือแบบตึงตึ๊บเลยเนาะ
เออ
ลงมาเนี่ย ลงมาเนี่ย ลงมาเนี่ย
โดนเถอะค่ะ
โดนเลยค่ะ
เอา เฮ้ยเฮ้ยแปลกๆนะแปลกๆนะ
<laughs>
นี่มาอย่างนะ ผ่านนี่ว่ะโอ้โหน่าจะ
โอ้ มีซอกมีอะไรด้วยนะให้เราเดินติดด้วยอ่ะ
เงินติดไม่เท่าไหร่แต่ว่าเสียงดังนี่แหละโดน
เสียงดังกับไฟใช่ไหม
อ้ายเจอแล้ว
เป็นยังไงเป็นยังไงเคปให้ดูหน่อยก่อนออก
ฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปแคปให้
เดี๋ยว เอฟ สิบสอง ไว้ก่อนก็ได้ค่อยส่งภาพ
เอฟ สิบสอง
อุ้ยโอ้ตรงหน้าเลย
โอเคเอฟสิบสอง ไปละ
โอเค
ใจจะหาย
ใจจะหาย
โอเค
อ๋อ
รอดรอด
โอเค
อือฮึอือฮึ
โอเคมาทุกคน
เราต้องลงข้างล่างนะ อย่าขึ้นข้างบนนะ
ทำไมอ่ะ มือหนำน่ากลัวจัง
เออ
ตรงนั้นทางเดิม
อ๋อโอเคเราลงอีกเรื่อยๆใช่ไหม
ลงสิคะ
ไปไปไปจะลงจะลง
ใครมันย่องลงบันไดวะ
ใครมัน
<laughs> กลัวไงกลัวกลัวกลัว
อ๋อ โอเค
วิ น้ำท่วม โห
อุ๊ย กระโปรง
อะไรนี่ทำไงนี่
อุ๊ย เรือ
เราต้องพายเรือเหรอหรือยังไง
เฮ้ยเราเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเออเอ้ยมีเรือสองลำนะเอาฝั่งนู้นไหมเอ้ยสามสี่ลำเลย
นั่น อ้าวไปกันหมดเลยอ้าวแล้วจะพายยังไงนี่
ไปด้วยไปด้วยเอ้ยเราด้วยอ้า
<laughs> กดยังไงอะพี่อ๋อกด
<laughs>
F
ก็กด ว
กด F แล้ว
ืน
พี่ส้มอยู่ปะเนี่ย
ไปด้วย อยู่
อันนี้พี่ส้มใช่ไหม แอนอ่ะอ้าวติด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 
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
ไปนู้นเหรอ
ไป
กดชิปได้ป่ะกดชิปกดชิป
ชิบหายค่ะ อ๋อ ไปคำหาของในบ้านเหรอ
อือฮึ
ได้เลย
ถ้างั้นเดี๋ยวเขาดูบ้านขวาแรกก็ได้
เห็นแต่ตูดคนเนี่ย
<laughs>
โอ้พี่ส้ม
ว่าไง
<laughs> พี่ส้ม
อ่ะ
อะไรวะ
อาบน้ำหน่อยก็ได้นะ
<laughs>
บ้านหลังแรกไม่มีอะไรเลยอ่ะ
นี่อย่าบอกนะว่าเราต้องลงอ่ะ
จะมีอะไรใต้น้ำปะ
เราเราเอาหลังตรงนี้ใช่ปะ
น่าจะต้องลง ได้เลยพี่นะ
มันดูน่ากลัวจัง ไม่อยากเข้าเลยอะพี่ส้ม
ไม่น่ามีอะไรมั้ง
เอาจริง โอ้ใครวะ อีบ้านหลังนี้เอายังไงเราจะเลี้ยวเข้ายังไงอะพี่ส้ม
เลี้ยวขวาเลยปะมันจะเข้าได้อยู่
อย่างเน็ตอย่างเน็ตแบบว่าเลี้ยวรอได้ปะเฮ้ยเน็ตเอาหลัง
เราว่ายน้ำรอได้ปะ
เอาหลังเข้าดีกว่าไหม
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันมันมีหมอกวะ
เฮ้ย มันหมอกมันหนาขึ้นเรื่อยๆหรอ เออเอา
มันจะมีตัวอะไรมากับหมอกปะเนี่ย
อ๋อติดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนั้นเลี้ยวรอแล้วกันพี่ส้มเผื่อมัน
นี่เดินได้เลยพี่เน็ต
มารับหน่อยดิเรือติดอ่ะ
<laughs>
จบแล้ว
มันเอาออกไม่ได้
มีของไอ้ฟาร์ม
ออกได้ยัง
ไม่ได้มันถอยหลังไม่ได้
เออเออยู่ไหนอะ หลังบ้านหลังหนึ่งพี่ส้มเดี๋ยวไปรับเอก่อนนะ
อยู่นี่
ได้เลยเอ้ยพี่เน็ตจะเพิ่งไปได้ไปได้
มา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 
มามามา โอเคมาละ
มายัง โอเค อ่าน
มีของให้เก็บแมว
ไปไหนกันอะอยู่นี่
อ้าว ไหนอะเออยู่ไหนเนี่ย บ้านหลังไหนอะพี่ส้ม
กระโดดอยู่หน้าบ้าน
ทางซ้ายพี่เน็ต
โอเคหลังนู้น โอ้ ไปแล้วครับเขาพายเรือไปแล้วครับ
ลุ้นสัตว์ มันจะมีตัวอะไรปะวะเนี่ย
มันว่ามากับหมอก ทำไรอ่ะมันออกไม่ได้เหรอ
อืมมันถอยหลังไม่ได้
พระพาคารอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ประภาคารมันดูเด่น อยู่นู่นฝั่งที่เธอมาฝั่งน่ะย้อนไปวนไป
อืม
หนึ่งลำสามคน
สูงสูงอ่ะเด่นเด่น
เออเออเออ
ขอเห็นละ
หึ
วืน
ทำไมอยู่ดีๆมีไฟติดขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นไหม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
มีคนสตาร์ทเครื่องยนต์หรือเปล่าคะ
ไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงไฟประภาคาร เฮ้ยเสียงอะไร
จะมีจระเข้ปะ
จระเข้เหรอคะ
โอ้โหถ้าน้ำท่วมใหญ่ขนาดนี้มาแค่จระเข้ก็แบบมันก็
มันเสียงน่ากลัวจัด
พี่ส้มหมอกมันขึ้นนะ
ใช่พี่แนท
เฮ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
ออก ออกก่อนเปล่า
ออกไงอะออกแล้วจะอยู่ไหนอ่ะ
เราเราจะถอยออก
เข้าเรือก่อนเข้าบ้าน
เข้าบ้านเลย ไม่น่ากลัวจัดไม่น่ากลัวจัด
เข้าบ้าน
อะไร
เข้าบ้าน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 
ไม่รู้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  อันนี้คือเราแค่เข้ามาในระยะหมอกหรือว่ามันมันเข้ามาใน
เดียวนะ ทำไม ทำไมมันให้ diving helmet มาวะ
อะไรวะ
ดำน้ำเหรอ
อ่ะ
เย็ดเข้ดำน้ำว่ะ
อุ้ย
แต่ละคนว่ายน้ำสองตัวอื่นๆ
เสียงเสียงอะไรอืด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 อะ บ้านหลังนี้เข้าไม่ได้
อ้าว
ไปดูแล้ว
อะไร
เดี๋ยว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  ขึ้นไม่ได้ โอ้ย
ปวดหัวจังแต่ละคน
กด F แล้วก็ขึ้น
โอ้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 ยแล้วติดบั๊ก
F กด F แล้วก็ออกกด F แล้วก็ออก
ขอโทษนะคะคือ
อืม
หมวกแม่งใช้แล้วใช้เลยอ่ะ
โอเค อ่ะอ่ะนั่งอยู่หน้าเรืออ่ะ ทำอะไรกัน ใครจะพาย ป๊อปป๊อปพี่พี่ดีฟอสสวัสดีครับ พี่นัดอยู่ข้างหน้านี้นะ <laughs> เดี๋ยว
คืออะไรวะ
ทำไมทำไมตัวเป็นเงี้ย
อะไรอะ วิ เสียง เสียงเต๊ด
ใช่ใช่เขาอยู่ตรงประภาคารนี่แหละ
โอเค
แต่ถอดหมวกไม่ได้อ่ะ
ไม่ต้องลงน้ำอะ
อ้าวสรุปนี้ไม่ไม่มีผีเหรอแบบเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮัลโหล
ไม่เห็นเลยไม่เห็นอะไรเลยนะถอยหลังก่อนได้ป่ะได้ระแวงว่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้รอดชีวิตออกทางขวาหน่อยค่ะขวาหน่อยกูบอกขวาขวา
<laughs>
จะบอกว่าถอดไม่ได้ค่ะ
มันต้องใส่ยาว
ถอดหมวกไม่ได้เลยค่ะ
คงต้องใส่ยาวแล้วล่ะ
ไม่มีน้ำอัลมอนด์มีช็อกโกแลตนะ
ใช่ค่ะแล้วเก็บไม่ได้ด้วยหลังจากใส่หมวกไปแล้ว หยิบขึ้นมาแล้วคลิกใส่เข้าไปเลยค่ะ
อ๋อ
มาเลยมาเลย
เล็กหนึ่งค่ะ
เล็กลึง
อ๋อ
<laughs> แวบ
วาย
โอ้โห บังวิวทิวทัศน์เหลือเกิน
พี่โมจิเหรอ
อิโมจิ
พี่โมจิสวัสดีครับพี่โมจิ
<laughs>
<laughs>
เอ้าเราย้าย item ไม่ได้ด้วยตอนเนี้ย
ใช่ยัดทำอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นมึงควรขึ้นมาตรงนี้ค่ะเออ
ไหน
อ้าว โอเคเฮ้ยไม่ใช่ฉลามเหรอ
ว่า แค่ฉลามเนี่ยนะเราจะกลัวอะไร อ่ะโอ้โหโอ้โห
ไม่นะ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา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 หัวอะไรเนี่ย
เยี่ยมมาก ปลาหมึกเหรอ
โอ้
ไปไหนต้องไปไหนต้องไปไหน
อะไรอ่ะ
ไปละคะเออแล้วมันต้องไปไหนวะ
อันนี้ใครเนี่ยอยู่กับแนท เราต้องว่ายลอดห่วงนี่ปะ
ใครเนี่ย
ไม่มีไฟฉายเลยเหรอเอาจริง
มีนี่ไงก็ใช้ใช้อยู่นี่ไง
ต้องไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรข้างหลัง
อะไรอะไรอะไร
ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือว่าคนว่ายน้ำผ่านแนทไม่รู้
โอ
คนโว้ย้
จะลงมาทำไมเนี่ยอยู่ข้างบนก็ดีอยู่แล้วปะ
ต้องไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรข้างหน้า
หาไม่เจอ
ตอนเนี้ยคือกูว่ายตัวขูดปะการังหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
กูไม่กล้าขึ้นข้างบนเลย อาติด
ข้างหน้านี่ใครอ่ะ
อาติด อาติด ติด ติด
ไม่รู้เข้ามา
อ๋อ กล้องกล้องกล้องอะไรเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย
หรือว่ามันจะอยู่กลางแมปปะ อาจจะอยู่กลางแมปก็ได้นะอาจจะไม่ได้อยู่ขอบ
เนี่ยจะเป็นใต้ดินไหมนะ
นั่นน่ะสิ
อ๋อ รู้แล้วทำไมติด สุดแมปค่ะ
มึงอ้วน โอ้โอ้ รู้สึกห่ำจะขูดนะคะ
เนี่ยถลอกหมดแล้วค่ะ
แหน
บอกเลยนี่ถลอกหมดแล้วค่ะ
เสียงน่ากลัวเกิน
มึงก็ขยันสร้างด่านน้อยชิบหาย อุ้ย
เฮ้ยหายไปจากเพื่อนอีกแล้วเดี๋ยว ทิปหายละ อยู่นู่นโอเค
อยู่ไหนกันนะเพื่อน
มองไม่เห็นอะไรเลยอะ
เดี๋ยวเหมือนแนทละเหมือนแนทว่ายมาที่เดิมหรือเปล่าเนี่ย
ตอนก็ดีนะ
อันนี้ที่เดิม
เหมือนเราวนนะเนี่ย
ลองเงยขึ้นสิ
อ้าว นี่อะไรอ่ะ มีท่อด้วย ดิวโดป่ะเนี่ย
ๆเออเข้าท่อไปเลย น่าจะเป็นทางออกเปล่า
ไม่ท่อเล็กๆ
เอออาจจะ อ่า
มันมีอะไรที่จะพอจะชี้ว่าเป็นทางออกได้บ้างไหมเนี่ย
ประตู
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวแล้ว
เย
เฮ้ยพี่ส้มแคปไว้ให้ดูหน่อยดิเป็นยังไง
้
เป็นเป็นแบบโพรงถ้ำอ่ะเดี๋ยวนะ
ถ้ำเหรอ
ใช่อืม
เฮ้ย
อุ้ยอะไร ตรงนี้
เสียง
อ๋อเจอแล้ว
เห็นนี่ป่ะเห็นนี่ป่ะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ลงใต้ดินนะ
อุ้ยใคร อ่าเจอแล้ว
ติดป่ะ อ้าวติดนี่ว่ะ
ว้าว โอ้ยเชี่ยติดแง่ง
อ้าวติดอ้าวไม่ไม่ไม่ติดไม่ติดไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อที่มันลงข้างล่างเนี่ยเหรอ
ใช่เนี่ยขึ้นมาละโอเค
อันนี้คือจริงปะเนี่ย
เย้
เย้
เย้เจอแล้วอ่ะเอ้ยผ่านแล้วอ่ะ ฮะ
อะไรอีก
วิทยุ